สวัสดีครับ ผมสันสายปืนครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เรื่องการขอ ใบปสาม เพื่อซื้ออาวุธปืนครับ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างในการยื่นขอ ใบปสามครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับบุคคลธรรมดา คือบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หลัก ฐานทรัพย์สินครับ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าที่ดินครับ ถือว่าเป็นทรัพย์สินทั้งหมดครับ ถ้าเป็นบัญชีธนาคารเนี่ยครับ ให้ขอ statement นะครับย้อนหลังหกเดือนครับ แต่ถ้าว่า สำหรับข้าราชการนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับสำเนาบัตรข้าราชการ สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สำหรับผู้ที่ขอกระบอกแรกนะครับ ส่วนการขอกระบอกที่สองที่สามหรือว่ากระบอกต่อๆไปนะครับ ต้องมีหลักฐานทรัพย์สิน ด้วยนะครับเพราะว่าทางนายทะเบียนอ่ะเขาจะได้พิจารณาว่า มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนครับในการที่จะมีกระบอกต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าเอกสารที่ผมกล่าวมาในข้างต้นนี้นะครับ ครบแล้ว ให้เราเอาเอกสารชุดนี้ครับไปยื่นที่ทางอำเภอครับ แล้วทางอำเภอ จะให้ ใบรับรองความประพฤติ ให้เรากลับมานะครับ เอ่อใบรับรองความประพฤติเนี่ยเอ่อ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับบุคคลธรรมดานะครับเอ่อใบใบจะเหมือนกับข้าราชการครับ คล้ายๆกันครับ เราถ้าเป็นคนบุคคลธรรมดานี่เราก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้าน เซ็นลงชื่อตรงนี้ครับ แล้วก็ ผมจะอ่านรายละเอียด ในใบนี้ให้ฟังนะครับ ผู้ขออนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน ไม่เป็นบุคคลต้องห้าม ตามพรบอาวุธปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบมาตราสิบสามนะครับ และมีภูมิลำเนาอยู่ในท้อง ที่นานกว่าหกเดือนนะครับ ทั้งเป็นผู้ที่ มีความประพฤติเรียบร้อยนะครับไม่เป็นผู้ก่อความไม่สงบและไม่เป็นผู้ดื่มสุราเป็นอาจินนะครับ แล้วก็ ไม่เป็นผู้ต้องคดีอาญานะครับ ผู้ที่ว่า จะ ขอใบประพฤติรับรองตัวนี้ได้ครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นข้าราชการนะครับใบก็เนี่ยครับอันนี้เป็นใบข้าราชการใบแบบนี้ครับ เอ่อ ต้องให้ผู้บังคับบัญชานะครับเซ็นรับรองความประพฤติให้ครับ คือใบตรงนี้ครับตรงนี้ ถ้าว่าสมมุติว่าเซ็นเซ็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาใบรับรองความประพฤติอันนี้นะครับ กลับไปที่อำเภออีกหนึ่งหนครับ เพื่อว่าเอาไปรวมกับเอกสาร ของเราที่ว่ายื่นต่อนายทะเบียนครั้งแรกใช่ไหมครับเขาจะเอาไปรวมกันครับ เพื่อว่าให้นายทะเบียนพิจารณาครับ ที่จะออกใบปสามให้เราครับ แล้วก็เราก็กลับมาที่บ้านครับ กลับมารอครับ กลับมารอประมาณ แต่ละอำเภอครับ เวลาการรอจะไม่เท่ากันครับ บางอำเภอก็ประมาณยี่สิบวัน บางอำเภอก็ประมาณสามสิบวันครับ แล้วแต่ว่านายทะเบียนเขาจะอนุญาตให้เราตอนไหนครับ แล้วก็ หลังจากนั้นน่ะ จะมีเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่เขาจะโทร โทรมาหาเรา ว่าให้เราไปรับใบปสามครับ ใบปสามอ่ะ ก็ว่าจะหน้าตาประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือใบปสาม ให้เราอนุญาตให้เราไปซื้ออาวุธปืนครับ เอ่อ รายละเอียดในใบปสามนะครับ ที่ว่าเขาเขียนมานี้ก็คือว่า เขาให้ซื้ออาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืนส่วนบุคคลครับ แต่ว่าใบนี้อยู่ได้ประมาณหกเดือนนะครับ หกเดือนตั้งแต่วันออกนะครับ จนว่าเราไปซื้ออาวุธปืนอ่ะ อันนี้มีอายุหกเดือนครับในนี้ อ่าผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟังต่อนะครับ อ่าสมมุติว่า ออกวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ จะไปหมดอายุอีกทีหนึ่งก็ประมาณสิบมกราคมครับ แล้วก็รายละเอียดก็จะมี อันนี้ชื่อของเรา แล้วก็สัญชาติ แล้วก็บ้านเลขที่อำเภอจังหวัดครับ จะไล่ลงมาเลยครับ แล้วก็ อันนี้อาวุธปืนที่เราขออนุญาตขนาดขนาดอันนี้ครับ อันนี้จำนวนหนึ่งกระบอก แล้วก็ พร้อมด้วยกระสุนลูกโดดจำนวนครับ ขนาดที่เราต้องการนะ แล้วก็ข้างล่างนี่คือเป็นจำนวนกี่นัดครับ ที่ว่าเขาให้เราซื้อกลับมานะครับ แล้วก็ ข้างล่างเนี่ย ถ้าเป็นบุคคลบุคคลธรรมดานะครับ เอ่อข้างล่างเขาจะเขียนว่า ร้านค้าอาวุธปืนครับเขาจะเขียนตรงนี้นะเขาจะระบุมาเลยครับว่า ร้านค้าอาวุธปืน แต่ แต่ถ้าว่าลองเป็นสมมุติว่าเป็นข้าราชการนะครับ ใบจะเขียนไม่เหมือนกันครับ แต่ละหน่วยงานนะ บางที่ก็คือว่า ซื้อในนามของสวัสดิการกรมการปกครองเขาก็จะเขียนว่าสวัสดิการกรมการปกครองเขาเขียนมาตรงนี้ครับ แล้วก็อีกหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่ง ถ้าว่าเขาเขียนว่า ซื้อในโครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็จะระบุว่า สวัสดิการสสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็จะเขียนมาตรงนี้ครับ แล้วก็ ใบปสามเนี่ยครับ จะมีค่าใช้จ่ายที่ว่าเราเสียที่อำเภอนะครับ อยู่ประมาณหกบาทครับหกบาทถ้วน ครับ ใบเนี้ยจะมีหกบาทถ้วนครับผม แล้วก็ ถ้าว่าเราไปซื้ออาวุธปืนกลับมานะครับ เดี๋ยว กลับมาแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า คลิปต่อไปอ่ะผมจะอธิบายว่าเมื่อเราซื้ออาวุธปืนนะครับ กลับมาแล้ว เราจะต้องดำเนินการอย่างไรครับเอ่อ ไปทางอำเภอถึงจะออกใบป สี่ หรือใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนให้กับเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ให้ผมด้วยนะครับ สันสายปืนครับขอบคุณครับ